ปฏิเสธเป็นภรรยาจอมพลชื่อดัง บ้านสวนอมรา อัศวนนท์ หายหน้าจากวงการ 10 ปีใช้ชีวิตบั้นปลายสงบเรียบง่ายที่นี่ พูดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและก็นางงามที่คนอีกหลายๆคนรักแล้วก็ชื่นชอบมาก นั่นคืออมรา อัศวนนท์ ปัจจุบันนี้อายุ 85 ปี เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2480 ชื่อเล่นอมรา เป็นสาวงามแล้วก็นักแสดงหญิงครึ่งไทยฝรั่งเศส เจ้าของฉายาเอลิซาเบธเทเลอร์เมืองไทย โดยทางด้านประวัติส่วนตัว เธอเป็นลูกคนโตในจำนวน 3 คนของหลวงประเจิดอักษรลักษณ์ สมโภช อัศวนนท์ กับมาดามยอเฮด ชาวฝรั่งเศส จบมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย แต่งงานกับพลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์ เมื่อพุทธศักราช 2509 มีลูก2คนชื่ออภิชยารวมทั้งอโนมา ดังนี้ภายหลังที่หายหน้าหายตาจากวงการไปกว่า 10 ปีนั้น คุณมีโอกาสออกมาเปิดใจถึงชีวิตตอนนี้ โดยได้มีการสนทนาในคฤหาสน์หลังใหญ่ เนื้อที่เกือบ1ไร่ เขตนวมินทร์ 143 ซึ่งถึงแม้อายุ 85 ปีแล้ว แต่ว่าอดีตรองนางสาวไทยอันดับ 3 สาวไทยคนแรกที่ร่วมประกวดนางงามจักรวาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2497 ยังคงมีสุขภาพยังแข็งแรง หุ่นดี พูดจาคล่องแคล่วไม่ติดขัด เดินเหินปกติ ดูแล้วไม่เหมือนเรากับผู้สูงวัยทั่วไป นอกเหนือจากที่จะใช้เวลาว่างไปกับการปลูกและก็ดูแลต้นไม้ รวมถึงจัดเสื้อผ้าแล้ว ยังทำกับข้าวกินเองด้วย ซึ่งคุณอมราพูดว่าของมันมากก็ไม่ดีสำหรับคนแก่ จะต้องกินของเบาๆพวกยำอะไรอย่างนี้ เวลาไปตลาดซื้อนู่นซื้อนี่ก็เพลินไปวันๆ ถ้าหากวันไหนเงียบเหงาหรืออยู่เพียงลำพังจะฟังเพลง พอดีลูกชายย้ายไปอยู่กับภรรยา ส่วนลูกสาวไปอยู่กับสามีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลานชายที่มีอยู่เพียงลำพังไปอยู่แคนาดาเลย อยู่คนเดียวกับแม่บ้าน1คน แต่ว่าติดต่อกับลูกทุกวัน ช่วงโรคระบาดลูกห้ามไม่ให้ไปไหนเลย และดิฉันเองมีความรู้สึกว่า หากจะไปเดี๋ยวมันก็ติด เดี๋ยวตายเร็ว ทั้งนี้อมรานั้นห่างหายจากการแสดง ช่วงหลังจะต้องดูแลสามีพลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์ที่ไม่สบาย จนถึงจากไป ในวันว่างเธอชอบดูละคร พร้อมเทียบวงการบันเทิงยุคก่อนกับปัจจุบันนี้ให้ฟังว่า เด็กใหม่ๆเล่นเก่งกันทั้งหมด อาจไปเรียนการแสดงมา เขารู้เรื่องบทของแต่ละคน ฉากละครสมัยนี้ดีขึ้นมาก สมัยก่อนทำฉากอะไรต่ออะไรยังโบราณ ยุคนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ